สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมน้องมงคลกันนะคะ เหมือนว่าน้องจะไม่สบายนะคะ ดูตาของน้องนะคะแม่แม่ค่ะ ซึมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะซึมตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนที่ไลฟ์สด เป็นไรลูก ถ่ายออกมามีแต่พยาธินะคะถ่ายออกมามีแต่พยาธิ เดี๋ยวแม่จับดูหูก่อน หลาน้อยไม่สบายนะคะหลาน้อยไม่สบายนะคะ เราดูอาการวันนี้ก่อนนะคะถ้าไม่หายยังไงเดี๋ยวแม่ควานจะเรียกหมอนะคะจะตามหาหมอตามหมอนะคะ แต่ท้องอะไรก็ไม่อืดนะคะปกติทุกอย่างนะคะแต่ น้องซึมนะคะน้องซึม ต้องโทรเอาหมอที่สุรินทร์มาดูอาการนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะรีบจัดการเลยนะคะเพราะว่าน้องเป็นช้างเด็กนะคะอันตราย น้องเป็นช้างเด็กอันตราย เผื่อติดโรคร้ายแรงนะคะอาจจะ ทำให้น้องเกิดอันตรายแก่น้องได้นะคะ ตอนนี้น้องมงคลของเราก็ซึมนะคะ ซึม ยืนหลับนะคะยืนหลับอยู่นะคะ ยืนหลับ ซึมตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม่ว่าแล้วว่าหนูต้องไม่สบายแน่นอนเลยเพราะหนูไม่ใช่อย่างนั้น ไม่หาวไม่อะไรนะคะ แม่ควานก็รู้แล้วว่าน้องช้างต้องไม่สบายแน่นอนเลย เดี๋ยวแม่ควานจะลองให้เขาทานกล้วยนะคะ ว่าเขาจะทานไหมคะ มงคลครับอันนี้กล้วยลูกอ่ะ ปกติจะสวัสดีแล้วนะคะทางนี้ไม่ กินไหมลูก กล้วยก็ไม่แตะนะคะของชอบของเขาก็ไม่แตะต้องเลยนะคะ มาเอากล้วยเลยลูกเร็วมาเอากล้วยเร็ว ยืนหลับแล้ว
ถ่ายนอกเดือแล้ว ถ่ายตัวแต่แบบลงด้วยถ่ายปันจับแป้งซอยด้วยกัน ดินไปไอ้ซึมปุ๊บอันจับแป้งซอย จับแบบนี้ได้ ถ่ายแล้วติดกัน กับติดพยาธิ ก็เลยก็เจ็บพยาธิไอ้ดี มองหกขึ้นคู่
โทรเอาหมอเดี๋ยวโทรเอาหมอสุรินทร์มาดูอาการ เพราะว่าคุณหมอในสวนสัตว์ก็ท่านก็มีภารกิจเยอะนะคะ ไม่อยากรบกวนท่านนะคะ เราช้างตกงานก็ต้องโทรเอาหมอที่สุรินทร์อย่างเดียว ดูน้องช้างนอนหลับนะคะแม่ควานใจไม่ดีเลยนะคะ แม่ควานใจไม่ดีเลย ซึมมากๆปกติมงคลไม่ใช่เด็กอย่างนี้นะคะ จะละเริงแจ่มใส อ่ะลูก อาหารไม่สนใจเลยนะคะไม่สนใจกล้วยเลยนะคะยืนหลับอย่างเดียวแม่ไม่กวนแล้วหลับไปหลับไป น้องถ่ายออกมามีแต่พยาธิเต็มนะคะถ่ายออกมามีแต่พยาธิเต็ม
เอ๊ะคุณกุ๊กกี้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาใช้ กินให้ดู ต้องชอบไปที่จะชอบ
ท้องก็ไม่ได้อืดนะคะท้องก็ไม่ได้อืด ท้องแฟบนะคะ แต่ไม่รู้เป็นไรคะถึงซึม จับดูใบหูเมื่อกี้ ก็ไม่อุ่นเท่าไหร่เย็นนิดนึง ผมบอกว่าช้างไม่สบายนะคะใบหู อ่ะคุกกี้ลูกคุกกี้ที่หนูชอบลูก มงคลครับ อ่ะขนมคุกกี้ที่หนูชอบอ่ะมากินเร็วมากินเร็ว อ่ะคุกกี้ที่หนูชอบอ่ะ ไม่แตะต้องเลยนะคะไม่แตะต้องเลยนะคะ แม้แต่คุกกี้ที่เขาชอบเขาก็ไม่แตะต้องเลยนะคะ น่าจะอยากทานแต่ว่ามันจะ ไหนแม่ดูลิ้นก่อนแม่ดูลิ้นก่อนคุณหมอตรวจดูอาการก่อน อาปาก อาปาก <laughs> อะละน้อย อะละน้อยของแม่แม่ FC นะคะไม่สบายนะคะวันนี้นะคะ ซึมมากเลยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอย่างนั้นอะคุกกี้ เหมือนจะอยากกินนะคะแต่ว่า แต่กินไม่ลง โดยรอบนะคะโดยรอบบริเวณโดยรอบของ บ้านน้องมงคลนะคะ
ครับ ครับจากนึงเถอะ ไม่ ไม่กับไม่
เรามาดูอาการของน้องช้างเด็กไม่สบาย วันนี้เป็นวันแรกนะคะแต่ซึมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เดี๋ยวทางแม่ควานจะติดต่อประสานงานไปทางคุณหมอที่สุรินทร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ ทองกวาวน้องมงคล family ค่ะ วันนี้น่าจะไม่ได้ไปวังทะลุน่าจะให้เขาพักนะคะน่าจะให้น้องช้างพัก สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ